หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับ ที่วัดไร่ขิงนะครับคืนนี้ก็จะคงจะมีคนมา ร่วมประเพณีลอยกระทงกันอย่างครึกครื้นนะครับ ช่วงเวลากลางวันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของเด็กๆนักเรียนของโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับ ทั้งโรงเรียนมัธยมแล้วก็โรงเรียนประถมนะครับ ก็จะ ชุดสีม่วงๆนี่จะเป็นโรงเรียนวัดไร่ขิงเล็กครับโรงเรียนประถมนะครับ จะอยู่ข้างวัด แล้วก็ชุดสีฟ้าๆนี่ก็จะเป็นโรงเรียน มัธยมนะครับ เขาเรียกวัดไร่ขิงใหญ่นะครับ วัดไร่ขิงวิทยานะครับ เด็กก็เดินถือกระทงสวยงามกันนะฮะบางคนมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับคนละ หนึ่งกระทงสองกระทงแล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นกระทงที่ทาง วัดจะมีจำหน่ายในคืนนี้นะครับ ก็ขอเชิญทุก สาธารณิกชนนะครับ ที่มีจิตใจอยากจะร่วมประเพณีสืบทอดประเพณีลอยกระทงประเพณีงามของไทยนะครับ ก็ เด็กๆเป็นฝีมือของเด็กๆโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับ ที่มาทำนะครับ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงวัดไร่ขิงก็เชิญคืนนี้นะครับร่วมประเพณีสืบทอดประเพณีอันดีงามของคนไทยเรานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่วัดนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ นะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่วัดนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงกลางคืนจะคงจะคึกคืนนะครับ จะมี ประชาชนมาสืบทอดประเพณีอันดีงามของเรากันนะครับ ตรงนี้เป็นซุ้มจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาถ่ายรูปก็มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ในวัด เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมารีวิวในวัดนะครับ วันนี้ผมมาเก็บตกภาพประเพณีลอยกระทง ของเด็กๆโรงเรียนไร่ขิงวิทยา แล้วก็โรงเรียนไร่ขิงเล็กนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ